โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน ID ของคุณแชมป์นั่นเองนะครับในเซิร์ฟเวอร์ที่ 549 นั่นเองนะครับก็สำหรับ ID นี้เราจะเข้ามาทำการสุ่มทางส่วนของสถานี supply วัสดุวิจัยให้กับคุณแชมป์สักหน่อยละกันนะครับก็สำหรับตัวของคุณแชมป์ที่มีอยู่ใน ID ตอนนี้นะครับก็คือจำนวน 777 ใบนะครับจริงๆตอนแรกนี่คือ ID ของคุณแชมป์มีตั๋วอยู่ประมาณ 1,000 กว่าใบเลยนะครับคิดว่าคุณแชมป์น่าจะทำการกดไปแล้วนะเพราะว่าคุณแชมป์อ่ะทักมาให้ผมทำการสุ่มให้แต่ว่าผมอ่ะเพิ่งว่างนะครับก็แบบเลยว่าแบบต้องใช้คำว่าขอโทษเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูซิอยู่ไหนเอ่ยเป้าหมายสำคัญนี่ไงคุณแชมป์สุ่มไปแล้ว334 ครั้งนะครับก็ประมาณ 1,000 เกือบ 1,200 ใบเลยนะครับก็ช่วง rate up คุณแชมป์น่าจะเปิดสุ่มไปเองแล้ว 300 ใบ ส่วนผมก็จะมาทำการเปิดต่อละกันนะครับเพิ่งว่างจริงๆนะต้องขอโทษคุณแชมป์ด้วยนะที่เพิ่งได้เข้า ID นะคือผมแบบทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ทั้ง stream ทั้งอัดคลิปแล้วก็มีหลายๆคลิปเลยนะที่อัดไปแล้วไฟล์มันใช้ไม่ได้ก็ต้องเอาทิ้งนะครับหรือว่าบางคลิปตัดไปแล้วมันมีเนื้อหาลิขสิทธิ์ก็ต้องแก้ใหม่นะเลยอาจจะแบบช้านิดนึงนะเลยมีโอกาสเพิ่งได้เข้ามาอัดคลิปกันในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผมสุ่มกาชา ID คุณแชมป์ในวันนี้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้สัก 20 ไลค์ละกันวันนี้ขอค่อนข้างเยอะเยอะไปไหม20ไลค์22 ไลค์ละกัน ขอ 22 ไลค์นะครับคนดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและคุณแชมป์หน่อยละกันนะครับวันนี้ 777 ใบ มาดูกันว่าเราจะได้คอเด็กเลเวลไหนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับทุกคน
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคครับคนดูมาลุยกันดีกว่าสำหรับ supply วัสดุวิจัย 777 ใบนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราสุ่มเสร็จจะพาไปทัวร์ ID คุณแชมป์ด้วยนะครับก็หลังจากที่แล้วเรารีวิวไปเรารีวิวไม่ครบใช่ไหม <laughs> แล้วก่อนคือรีวิวทุกอย่างแต่ลืมรีวิวของดองคุณแชมป์ไว้คุณแชมป์ก็เลยบอกว่าเนี่ยให้รีวิวด้วยนะรอบนี้รอบก่อนลืมจริงจังไว้แล้วเปิดมารอบฟรีได้คอยีนจักรพรรดิได้คอยีนจีนออสเลย <laughs> มา777ใบดูที่ว่าเราจะได้อะไรนะครับวันนี้กดไปเลยละกันนะครับไปกันที่รอบแรกตรงนี้แป๊บนึงนะ คุณแชมป์สุ่มไปแล้ว340ป่ะ เดี๋ยวนะดูซิ340ใช่สูงสุด600ตรงนี้คุณแชมป์น่าจะให้เปิดหมดเลยป่ะ หรือว่าเดี๋ยวผมเปิดเอาไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนละกันไหม เดี๋ยวผมเปิดไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนละกันไหม ผมกลัวว่าถ้าเกิดผมเปิดหมดแล้วคือเดี๋ยวกิจรอบหน้ามานี่คุณแชมป์น่าจะไม่มีตั๋วเปิดใช่ไหม ไปเปิดกันต่อฮะโอ้โหรอบนี้นี่คือยังไม่มีของทองเลยนะสุ่มนอก rate up นี่คือยากจัดนะครับโอ้โห ผมไปต่อดีไหมเนี่ย ผมไปต่อดีไหมเนี่ยคือมันอยู่นอก rate up อ่ะ แปลกๆว่ะ โอ้ย แปลกๆเดี๋ยวนะ ผมว่าไม่ดีแล้วมาหนึ่งชิ้นอยู่อุ้ย ไปต่อดีป่าวะเอ้ยมามาหนึ่งชิ้นไหนค่อยชื่นใจหน่อย ไปกันต่อมาอยู่ยังมาอยู่ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆคอทารุณ ปึ๊บ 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 ปึ๊บเปิดไป ปึ๊บเปิดเข้าไป เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวนะ ผมสุ่มมาแล้ว100 ใบคือมันไม่ได้คอเลยผมไปต่อดีปะเนี่ย ลังเลเนี่ยเพราะว่าผมบอกคุณแชมป์ว่าวันนี้จะเข้าแล้วคุณแชมป์ก็ไม่ได้บอกว่าให้เปิดหมดหรือเปล่าแล้วก็ ให้เปิดนอก rate หรือเปล่านะเอาเป็นว่าผมเปิดไว้ที่600ใบแล้วผมก็จะไปถามคุณแชมป์ก่อนละกันนะว่าให้กดต่อหรือเปล่านะเพราะตอนนี้คือมันถ้าเกิดสุ่มครบจริงๆอ่ะมันเหมือนได้การันตี2รอบเลยไง 1,200 ใบเพราะฉะนั้นแล้วเก็บไว้ใช้รอบหน้าผมว่าน่าจะคุ้มกว่า แล้วคือรอบนี้มันไม่มี rate up ด้วยนะครับคือ rate up มันหมดไปแล้วนะคุณแชมป์ก็คือสุ่มไปเมื่อวาน300ใบ ผมก็เข้ามากดต่ออีก700ใบ ซึ่ง คอจักรพรรดิเด็กคือยังไม่โผล่มาเลยคือโผล่มาแค่ไอ้พวกแผ่นม่วงต่างๆเนี่ยคือคอกับลูกแก้วนี่คือไม่มาโอ้โหโซกับคอหายเกลี้ยง ปื้อไปต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อโอ้โห มันเงียบเชียบจริงๆนะคนดูคือ rate up ไม่มีเนี่ย แป๊บนึงนะตอนนี้เราสุ่มไปแล้วเท่าไหร่เลย ตอนนี้เราสุ่มไปแล้วอีก60ใบนะอีก50 56อีก56กดไป10ครั้งแล้วกัน ปื๊บกดเข้าไป กดเข้าไป ปื๊บ ปื๊บ ปื๊บโอเคน่าจะครบแล้วปะ โอ้คอจากกับพระเด็กไม่มาเลยนะทำเป็นเล่นไปจริงจังปะเนี่ย คอจากพระเด็กไม่มาเลยโอเคอีก3รอบนะครับอีก4รอบแล้วกันเนาะ กดไป ปึ๊บ2 3 4เฮ้ยไม่มาจริงๆนะคนดูโหโซเกินใหม่21อันอันนี้น่าจะแลกการนับดาวนะผมแลกให้เลยละกันนะครับคิดว่ามันไม่ได้ต้องแลกอันอื่นแหละอันอื่นไม่มีอะไรให้แลกนะครับไป ก็ เดี๋ยวไปรับของกันเลยละกันนะครับสำหรับการสุ่ม supply 600 ครั้งเนาะก็วันนี้ มันนอก rate นะจริงๆมันไม่ค่อยน่าสุ่มแต่คุณแชมป์บอกว่า จัดเลยครับ ผมท้าไปบอกว่าจะสุ่มอันนี้คุณแชมป์ก็บอกก็ได้เลยครับก็เข้ามาสุ่มให้นะครับแต่ก็แอบเครียดนิดนึงคือมันนอก rate <laughs> คือมันนอก rate นะได้เพชรสีสันมา10 เม็ดนะตรงนี้แล้วก็ผมขอหยุดไว้ก่อนละกันสำหรับการสุ่ม supply นะคือมันเหลืออีก508ใบ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอคุณแชมป์ตอบแล้วกันนะว่าจะไปต่อหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไปต่อก็ เดี๋ยวผมกดต่อให้ แต่ว่าตอนนี้เรามารีวิว ID รอแล้วกันนะครับ ระหว่างที่รอคุณแชมป์ตอบนะ ไม่รู้ว่าคุณแชมป์จะว่างตอบหรือเปล่าคุณแชมป์ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็เลยเข้ามาสุ่มช่วงที่ผมว่างพอดีนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ค่าพลังก่อนละกันนะครับสำหรับค่าพลัง ID นี้คืออันนี้ไม่ใช่ทีมเต็มนะ ทีมเต็มที่คุณแชมป์ใส่ไว้ก็นี่เลยนะครับ พลัง 130 ล้านนะอยู่อันดับที่ 11 ของเซิร์ฟนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น ID สายเติมน้อยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูซิยอดเติมเห็นคุณแชมป์บอกว่าตัวนี้เติมน้อยใช่ไหม เนี่ยยอดเติม 2,000 นะที่ผมเคยรีวิวไปว่าตบตัว พลังเท่าไหร่นะพลังยอดเติมแสนกว่าๆอ่ะก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ตอนนั้นประมาณ 3 สัปดาห์ก่อน ID นี้พลัง 110 ล้านนะผ่านมา 3 สัปดาห์พลังขึ้นมา 20 ล้าน ตกเฉลี่ยสัปดาห์ละ 7 ล้านโอ้โหอย่างเวอร์นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครหน่อยละกันนะตัวละครที่ใช้ก็เดี๋ยวผมไปดูใน PVP ดีกว่า ไปดูทีม PVP ดีกว่านะจะได้เห็นแบบชัดเจนมากกว่าว่าใช้ทีมอะไรเนาะก็อยู่อันดับ 20 นะ อันดับ PVP เอ้ยไม่ได้ตี PVP ด้วยนะเราลองไหม มันช่างน่าลองซะเหลือเกินทีมที่ใช้เป็นทีมนี้อ๋อใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิเด็กแล้วรอบก่อนใช้คออะไรนะ <coughs> รอบก่อนใช้คอปู่บอมหรือเปล่าที่ผมเคยรีวิวไปนะ ไอดีนี้มีโกเกสึน่าจะ part หนึ่งนะยืนอย่างเงี้ยน่าจะ part หนึ่งนะครับมา ลองสู้ดูไหม เราลองสู้กับใครดีลองสู้กับคนนี้ดีกว่าเฮ้ยแต่คนนี้มียุงแต่ไม่มีแฟตมาลองสู้ดูดีกว่านะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ ไอดีนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับใครที่อยากจะดูของดูวิธีการใส่ของใส่แผ่นทักษะว่าเป็นยังไงก็สามารถย้อนไปดูที่คลิปที่แล้วได้นะครับคลิปในวันนี้น่าจะไม่ได้รีวิวแผ่นทักษะให้ดูนะมารีวิวทีมสักหน่อยละกันว่าหลังจากมีคอจากพระเด็กเข้ามาเนี่ยคือทีมเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูของดองกันละกันนะว่าซื้อ500กว่าๆเนี่ยเขาดองของกันยังไงนะครับมาหาฝนละหันคือมานะแบบนี้ปาดเข้ามาหนึ่งทีเข้าที่หน้าเค้ก400,000 damage ตัดลูกไฟหมดเลยนะครับแล้วก็ไล่โจมตีต่อดาบแห่งแสง ปาดเข้าไป ดอกนี้33 ล้านเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอนิเมชันก่อนละกันนะครับ แล้วจักรพรรดิเด็กเขามาแล้วปล่อยชิบะจู่โจมออกไปปึ้มก็ให้900,000 damage นะครับอาวุธเฉพาะ2ดาวเท่านั้นแล้วแฟลชประกายแสงเข้าไปได้โจมตีต่อครับ ปาดเข้าไปดอกนี้155 ล้าน damage นะบอกเลยว่าโคตรจะรุนแรงนะครับแล้วก็เจนอนมานะครับจังหวะนี้ X Burner ฉีดลงมาบึ้มก็ให้77 ล้าน damage ติดเผาไหม้ทั้งทีมนะครับแล้วก็แฟลชประกายแสงได้โจมตีขึ้นไป ปาดเข้าไป345 ล้าน damage บอกเลยนะครับว่าโดนทีหนึ่งนี่คือมีสะดุ้งนะครับแต่ทีมตรงข้ามนี่คือมีเลือดม่วงค่อนข้างเยอะเลยนะ G4 ฮิวขึ้นมาแล้วปาดมือไป235 ล้าน damage แล้วจังหวะนี้โกเกสึบาทาอะไรเงาย่ำกับหม่อมเข้าไปตอนนี้49 ล้าน damage นะแล้วก็เสกแห่งความหวังคิงเอนจิน buff ขึ้นมาเพิ่มกระหน่ำให้กับทีมเรานั่นเองนะแล้วคิงเอนจินอีกหนึ่งครั้งครับเพิ่มกระหน่ำไปอีกหนึ่งครั้ง ป้าบเข้าไปเลือดนี่คือขึ้นรัวๆเลยนะครับแล้วก็มาแล้วจักรพรรดิเด็ก เอาเฉพาะ2ดาวก็แรงได้47ล้าน damage แล้วยูทีมเขาเข้ามาโจ้แต่แถวบน1ทีมดอกนี้100ล้าน damage ใส่แล้วของซุยเรียวลงไปนอน dance กับพื้นแล้วนะครับแล้วก็ไป1ที ป่าระบาย damage ใส่169ล้าน damage นะบอกเลยว่าโคตรจะรุนแรงนะครับแล้วก็ G4 อาวุธเฉพาะ3ดาวฉีดเข้ามา1ล้านเอาโหกลายเป็น5ล้านเฉยเลยโคตรแรง เราจังหวะนี้ปาดไปครับ213ล้าน damage ติดไม่เอาท้อไปทั้งทีมแล้วทีมเขาปล่อย rune ขึ้นสนามพลังมา7ล้าน damage แล้วก็สู่ย่ำปราทามา1ที9ล้าน damage แล้วก็แฟนประแกแสงไล่โจมตีไปฮะปาดไปตอนนี้4 target 307ล้านเรียบร้อยส่งโซนิกลงไปนอนเทงเต้งกับพื้นแล้วก็ตามด้วยโกเกสึต่อยธรรมดาไปฮะ เราเข้าสู่ turn ที่2จังหวะนี้ทีมเราปาดไปก่อนครับไล่โจมตีจากแฟลชประกายแสงดอกนี้เข้าไป72ล้าน damage ใส่จักรพรรดิเด็กแล้วก็โยน rune ดาบไป11ล้าน damage นะตรงนี้ เราไล่โจมตีต่ออีกหนึ่งที active โจมตีขออภัยดอกนี้ปาดไป1ล้าน damage แล้วก็ไล่โจมตีดาบแห่งแสงชั้นเลิศปาดเข้าไปป้างเอาให้ดอกนี้12ล้าน damage แล้วโกเกสึย่ำประจอมไปดอกนี้ไม่เข้าแล้วติดมันติดโล่ไม่ย่อท้อนะแล้วก็คิงเอนจินเสียงความหวังขึ้นมา ป้าบเข้าให้หนึ่งที แล้วแฟดเข้าไปไล่โจมตีต่ออีกหนึ่งครั้งป้าบ รอบนี้นี่คืออาจจะแบบไม่ค่อยสูสีนะคือทีมตรงข้ามเขา เป็นในส่วนของเจนอนนะเขาไม่มีแฟดนะถ้าเกิดมีแฟดนี่คืออาจจะพอได้ลุ้นนะครับแล้วทีมตรงข้ามฉีดขึ้นมาป้ามเขาให้92ล้าน แล้วแฟดประกายแสงไล่โจมตีคืนออกไปดอกนี้184ล้าน damage โคตรแรงนะครับดอกนี้ชิบะจู่โจมปล่อยออกไปครับ แล้วอยู่จ้วงก็มาแถวกลางตอนนี้70ล้าน damage แล้วติดโล่ไม่ย่อท้อเลยนะครับตัวนี้แฟนประกายแสงไล่โจมตีขึ้นไปฮะป่าดไปแถวเจนอนเขาเข้าไป39ล้าน damage แล้วตีโฟฉีดขึ้นมาฮะ ปราบเขาให้หนึ่งที22ล้าน <laughs> บอกเป็น28ล้านเฉยเลยแล้วก็ว่าทำไม G4 แรงจังแล้วระเบิดมาตอนนี้16ล้าน damage แล้วกูก็สึกย่ำมาหนึ่งทีบาทาไรเงาดอกนี้200,000 damage ติดไม่ยอมท้อไป2ตัวละครแถวหน้าแล้วทีมเราจะโจมตีไปฮะ ป่าระบาย20ล้าน20หน่วย พูดประชด <laughs> ฉีดได้ไป57ล้านของแท้รอบนี้แล้วก็ระเบิดตายไปครับหนึ่งตัวละครแล้วก็เขาจะถือบาทาไรเงาย่ำไปฮะหมัดทลายสุรา26ล้านเรียบร้อยเหลือเพียงแค่เจนตัวเดียวแล้วจังหวะนี้เข้าสู่ turn สุดท้ายแล้วก็แฟดประกายแสงปาดปิดเกมไป ปาดมาให้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหยังติดหลบหลีก damage อยู่นะ ยังมีหลบหลีก damage แล้วก็ไม่ยอมถอยอีกหนึ่งชั้นนะครับก็ตรงนี้ไล่ปาดไปก่อน โอ้โหบอกเลยนะว่าจีนอนี่คือเลือด ไม่ย่อท้อเยอะจังเลย ไม่ย่อท้อนี่คือเยอะจะจัดเลยนะครับแล้วก็ย่ำไปครับ หมดทลายสุเลย น่าจะจบแล้วปะเราขออนุญาตข้ามเลยก็แล้วกันนะครับตรงนี้ เรามาเจอกับคนที่เขาไม่มีแฟลชประกายแสงก็เลยอาจจะแบบ แตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าพลังคือค่อนข้างเยอะนะคนเมื่อกี้110กว่าล้าน คนนี้โอ้ คนนี้มีแฟลชประกายแสง5ดาวมีคิงแล้วก็มียุงนะ ยุงนี่คือผมว่าน่าจะสู้ยากเดี๋ยวผมขอลองหาคนที่ไม่มียุงแล้วกันนะคือทีมเราไม่ได้สุ่มยุงไปนะครับเอาคนที่มีแฟลชไม่มียุงโห กระบองเหล็ก5ดาวม่วงว่ะ อันนี้ก็น่าจะของแข็งอยู่เนี่ยแล้วมีโซนิกด้วยโดนตัดลูกไฟนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ ขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ก่อนไม่เอาคนนี้สิ ไม่เอาคนนี้สิเฮ้ยคนนี้ได้ปะ โอ้คนนี้โอ้โหดักชาย7ดาวเลยนะครับอย่างสุดแต่ดูซีเกลวินเฮลไฟเฟบอกสู้ไม่ได้เลย ให้เราไปสู้ในอันดับแล้วกันนะครับหลังที่เราดูทีมมาแล้วก็ใช้ทีมที่เขาจัดไว้ใน PVP เลยนะเป็นทีมนี้นะยืนอย่างนี้เลยปึ๊บใช่ป่าวะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้โอเค ก็พลัง130ล้านนะครับตรงนี้มา เดี๋ยวเราไปลอง test อีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิว ID กันต่อนะ รอบนี้คือมารีวิวแปลกๆ ปึ๊บเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมามีอีกเปล่า มันมี ID หนึ่งที่เป็น ID ของคุณแชมป์อีกนะคือชื่อเหมือนกันเลยแต่ว่าตอนนั้นคือยอดเติมแสนกว่าๆลองเอาไปสู้ให้ดูไป ลองเอาไปสู้ดีป่ะเดี๋ยวผมหาสิ ID ของคุณแชมป์อีกตัวหนึ่งใช่ไหม จะมี ID อีกตัวหนึ่งที่ชื่อเหมือนคุณแชมป์เดี๋ยวผมไปดูในเพื่อนสิตัวนี้นี่ไง นี่นะครับตัวนี้ ID โอ้โหไม่ได้ใส่ทีมเต็มไว้จบละ แต่ว่าใส่จากข้อหนึ่งตัวนี้ก็คือพลัง50ล้านนะ ID นี้คือถ้าผมจำไม่ผิดที่เคยรีวิวไปนะ ตัวนี้ เติมไปแสนกว่าๆมั้งหรือไม่ก็200,000นี่แหละนะครับ ลองหาได้ปะ ผมอยากลองไปสู้ดูอะเป็นรูป Beast King เนาะ รูป Beast King รูป Beast King ชื่อเหมือนกับเราอะโอ้โห คนไหนวะทีเนี้ย <laughs> คนไหนนะทีเนี้ยนะคือแบบเหมือนกันทั้งคู่เลย ใช่หรือเปล่าหรือผมจำผิด ใช่ไหมคือชื่อเหมือนกันอะ แป๊บนึงนะดูซิ ใช่ไหมไม่น่าใช่นะ น่าจะคนที่เป็นรูปทัดหรือเปล่า คนนี้หรือเปล่าใส่ทีมเต็มไปไหมโอเคไม่ใส่ทีมเต็มสักคนแต่อันนี้แหละอันนี้น่าจะเป็นของคุณแชมป์นะคือตั้งชื่อเหมือนกันแต่อันนี้คือไม่น่าใช่อันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ หาคนสู้สักหน่อยละกันนะครับดูซิว่ามีใครใส่ทีมเต็มไว้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่มีนี่คือไม่ได้รีวิวเนี่ยเฮ้ยโอ้คนนี้ไม่มีแฟลชอะดิ สู้ไป สู้ไปน่าจะยากนะคือต้องหาคนมีแฟลชเล่นด้วยอ่ะเฮ้ย คนนี้ดีกว่าไหมคนนี้โกริบาส6ดาวมาลองดูดีกว่า ลองดูดีกว่านะครับโกริบาสตัวแก้ทางแฟดมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับรอบนี้แล้วเขามีกระบองเหล็กด้วยนะ กระบองเหล็กอะตอมิกนี่คือมากันแบบครบเลย แล้วทีมเราได้ไล่โจมตีก่อนนะปาดเข้าไปก่อน1ทีดอกนี้85ล้าน damage นะครับทำให้อะตอมิกไม่ได้ออก skill นะแล้วเกลวินลูกเตะวายุสลาตันเตะเข้ามาดอกนี้ป้าเป้าให้ลูกเตะทอร์นาโดนะ แล้วทีมเราไล่โจมตีขึ้นไปดอกนี้81ล้าน damage นะ แล้วระเบิดไปหนึ่งที G4 18 ล้าน damage แล้วทีมเขาชิบะจู่โจมมาครับตรงนี้2ล้าน damage นะไม่ให้เข้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระเบิดไปอีกหนึ่งครั้งจาก G4 แล้วอะตอมิกเข้ามาปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีครับดอกนี้3ล้าน damage ติดบทขยี้ไปทั้งทีมนะครับตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิด auto แล้วกันนะครับแล้ว แฟดมาไกลแสงดาบแห่งแสงเข้าไปตรงนี้283ล้าน damage แล้วไปต่ออีกหนึ่งทีครับดอกนี้ปาดเข้าไป2 target 18ล้าน ยังไง ยังไงย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีปื้มเข้าให้ไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ King Engine buff ขึ้นไปฮะ แล้วจังหวะนี้จักรพรรดิ บัมเข้าไปโอ้โห119ล้านเรียบร้อยครับโกริบานลงไปนอนกับพื้นแล้วนะแล้วเจ้าคนนี้ซุยริวมาแล้วหมัดมังกรเหินนภาดงดงอีโคโยต่อยเข้าไปโอ้โห228ล้านเรียบร้อยครับหายไปทั้งหมด4ตัวละครแล้วฉี่เข้ามาจาก G4 ดอกนี้3ล้านแล้วโยนลูนไปอีก300,000บอกเลยนะว่ารอบนี้นี่คือซุยริวต่อยอย่างแรงนะครับได้ buff ทางส่วนของบทขยี้จากกระบองเหล็กทุบมาโอ้โห86ล้านอย่างแรงเมื่อกี้นี่คือมันแรงเพราะว่าบทขยี้จากแฟตแล้วก็จากตัวมันเองด้วยนะครับกระดูกแตกนะเมื่อกี้ก็เลยอาจจะแบบแรงแบบเวอร์วังอลังการนิดนึงนะครับ เราแฟตประกายแสงไล่โจมตีไปบอกนี้22ล้าน damage นะครับไม่ให้เข้าเท่าไหร่เลยนะ เราก็ผ่านกันไป ต่อครับบอกนี้ ปาดไปต่อฮะป้าเข้าให้ตอนนี้5 damage ไม่เข้าเลย กระบองเหล็กก็คือยืนนานเหมือนกันนะทำไปเล่นไป จ้ำไปฮะ แต่ผมก็มีแผนว่าจะปั้นกระบองเหล็ก passive 2ขึ้นมาเล่นอยู่นะ5ดาวนะคือมันเก่งนะใน meta จักรพรรดิเด็กรอบนี้นี่คือมีโล่จักรพรรดิเด็กเอามาช่วยยืนเพิ่มความถึกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คิงเพิ่มเลือดขาวเอามาทุบให้กับเพื่อนนะคือมัน แรงแล้วก็ถึกด้วยนะเป็น meta ยื้อเนาะแพ้จักรพรรดิเด็กชิบะจู่โจมไปบึ้มเข้าไปตอนนี้27ล้าน damage เรียบร้อยครับปิดเกมไปแล้วก็ damage แฟดไปกระแสทำไปคนเดียว 1,000 ล้านใช่ไหม700 ล้านนะแล้วก็มีซุยอีก100 ล้านนะครับตอนนี้700กับ100นะ โอเคประมาณนี้ละกันมารีวิวทีมใหม่ของคุณแชมป์คร่าวๆนะครับปะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันที่ของดองเท่าไหร่ละกันนะรอบก่อนนี่คือพลาดนะไม่ได้รีวิวของดองมีกล่องเลือกอะไรอุ้ย มีกล่องเลือกเกลวินเฮลไฟแล้วก็มีอะตอมิก แปลว่าคุณแชมป์นี่เหมาวงล้อเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะแล้วก็มีที่เลือกโซอีกต่างๆนานาเลยนะครับเลือกโซได้อย่างละ6แล้วก็ตรงนี้มี4นะ จักรพรรดิเด็กน่าจะคอเวล4มาเดี๋ยวผมขอพาไปดูเดี๋ยวขอรีวิวของก่อนแล้วกันตอนนี้คือแบบอยากรีวิวเยอะโอ้โห 272 ใบอาวุธอีก140คือจักรพรรดิเด็ก part ไหน จักรพรรดิเด็กอ๋อ part 1โอเคผมก็นึกว่าจักรพรรดิเด็ก part 2แล้วตั๋วเหลือคือมันจะเวอร์ไป จักรพรรดิเด็ก part 41นะไม่ได้เอา part 12นะ แปลว่าน่าจะรอยัดซอมบี้แมนหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือไม่ก็รอยัดทางส่วนของ ราชาครับดูจากท่าทางแหละน่าจะเอา part 12หรือเปล่าแล้วก็อาวุธเฉพาะ3ดาว2ตัว ถ้าประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกไหม ตั๋วดองตอนนี้ที่ผมทิ้งไว้508ใบนะคือรอคุณแชมป์ตอบนะแล้วค่อยสุ่มต่อแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยหาคลิปทำคือ รอด้วยความที่ว่าผมมาช้าด้วยคือผมมาเข้าในวันที่มันไม่มี rate up นะครับก็เลยไม่อยากจะกดต่อจนหมดคือมันไม่คุ้มอ่ะทุกคนน่าจะเห็นนะว่า เปิดไป200กว่าใบ ได้จักรพรรดิเด็กมาก้อนเดียวใช่ไหมก้อน2ก้อน คือมันเค็มเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันที่เลเวลจักรพรรดิเด็กหน่อยละกันนะว่าคอเลเวลเท่าไหร่นะตรงนี้คือเอ้าเราเอาไปไว้ที่ไหนเนี่ย คุณแชมป์เอาคอจักรพรรดิเด็กไปไว้ช่องหลังเหรอ เอาคอมาไว้ช่องหลังโอ้โหจบเลยแบบนี้ คอเลเวล2ใช่ไหมอ่ะตัวนี้คือน่าจะขึ้นเวล3ละ อ่ะคอจักรพรรดิเด็กกลายเป็นเวล3แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ อัพขึ้นไป เพิ่มอีกนิดนึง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 เป็นเวล5นะถ้าเกิดว่าเปิดกล่องเลือกโซเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะขึ้นสักเวล4ได้นะครับตรงนี้เวล4เวล5น่าจะไม่ยากเลยนะครับสำหรับคอจักรพรรดิเด็กของคุณ แชมป์นะครับก็ แอบเสียดายแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ได้เข้ามาสุ่มให้ตั้งแต่วันที่มันเข้านะคือผมเพิ่งมีเวลาว่างจริงๆนะครับก็คือช่วงนี้นี่คือทำมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ต้องตัดคลิปต่างๆนานาด้วยนะครับก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการเข้ามาสุ่ม ตั๋วอัญเชิญ supply 777ใบแต่ว่าไม่ได้สุ่มหมดนะครับก็คือรอคุณแชมป์ให้คำตอบแล้วกันเนาะกลัวมันไม่คุ้มนั่นเองนะครับแล้วก็แวะมารีวิวทีมอัปเดตค่าพลังกันนิดนึงนะครับก็พลังขึ้นมา20 ล้านภายในเวลาสั้นๆแค่นี้คือบอกเลยนะครับว่าสุดมากๆเลยนะสำหรับไอ้ที่ยอดเติมเพียงแค่ 2,000 แบบไม่ขยับด้วยนะ คือยอดเติมนี่คือยังเท่าเดิมอยู่เลยนะครับก็คือแบบสายฟรีเลยทีนี้แต่ว่าอย่างสุด โอเคนะครับก็น่าจะมีโดยประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมาทำให้หนึ่งสองเกตก็ขอฝากด้วยนะสำหรับร้านขั้นเทพนะเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย100%ที่สุดในประเทศไทยต้องที่ร้านขั้นเทพนะครับโอเคไว้เจอกันนะทุกคน see you บ๊ายบายครับผม